โอเคนะครับในคลิปนี้นะครับผมก็อยู่ในส่วนของ map Arise Crossover เหมือนเดิมนะครับผมในวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกสคริปต์นะครับที่ผมเคยแจกไปเมื่อ 4-5 วันก่อนนะครับก็จะมีชื่อว่า Sky Hub นั่นเองนะครับก็พอดีผมเห็นในส่วนของสคริปต์ตัวนี้ได้ทำการอัปเดตมาใหม่นะครับแล้วก็เพิ่มในส่วนของเมนูฟังก์ชันมาใหม่ก็คือ Infernal Castle นั่นเองนะครับก็คือหอ 100 ชั้นนั่นเองนะครับผมเห็นมันอัปเดตเข้ามาใหม่แล้วก็จะมาสอนใช้งานนั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับอยากจะมาบอกรายละเอียดของหอตัวนี้ก่อนนั่นเองนะครับก็หอตัวนี้เนี่ยนะครับผมจะมาทุกนาทีที่ 45 นั่นเองนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครนะครับที่ไม่เข้าใจว่าทุกนาทีที่ 45 คืออะไรเนี่ยนะครับก็คือสมมตินะครับมาตอนเวลาประมาณ 8:45 นะครับขั้นต่อไปเนี่ยนะครับก็จะมาตอน 9:45 นั่นเองนะครับผมแล้วก็หอต่อไปก็จะเป็น 10:45 นั่นเองนะครับอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ก่อนแรกนะครับให้ท่านผู้ชมไปที่เมนู Infernal Castle นะครับผมเมนูแรกนะครับท่านผู้ชมสามารถปรับได้นะว่าท่านผู้ชมจะอะไรเงานะครับผมหรือ Destroy เงานะครับก็คือการปลุกเงาแล้วก็การทำลายเงานั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็สามารถไปเลือกปรับได้นั่นเองนะครับแล้วก็เมนูต่อไปก็จะเป็นการส่งเงาไปตีอัตโนมัตินั่นเองนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไอเมนูปรับหลอดด้านล่างตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็คือการเลือกชั้นนั่นเองนะว่าเราจะให้มัน auto ไปที่ชั้นเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมก็ในส่วนของวิธีการใช้งานนะให้ท่านผู้ชมเปิด 2 เมนูตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวมันก็จะวาร์ปเข้าไปที่หอแบบอัตโนมัติเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเมื่อท่านผู้ชมเข้ามาในหอแล้วเนี่ยนะครับให้ท่านผู้ชม run สคริปต์ขึ้นมาใหม่แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งให้ในส่วนของสคริปต์มันประมวลผลนะครับเดี๋ยวมันก็จะทำการ auto farm ให้เราแบบนี้เลยนะครับก็สำหรับใครที่ดาบแรงๆเนี่ยนะครับบอกเลยความไวในการฟาร์มไวมากๆนั่นเองนะครับผมแล้วมันก็จะกดเข้าหอชั้นต่อไปแบบอัตโนมัติเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ท่านผู้ชมสามารถปล่อยให้มัน AFK ได้เลยนะครับอันนี้นะครับผมก็ไป AFK มาถึงชั้นที่ 25 แล้วนะครับรู้สึกว่าน่าจะเริ่มไม่ค่อยไหวแล้วนะเพราะว่าเลือดมอนเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนั่นเองนะครับผมก็ท่านผู้ชมไปได้ไกลสูงสุดที่ชั้นที่เท่าไหร่ท่านผู้ชมก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นั่นเองนะครับอันนี้คือผมก็กดออกเลยละกันนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะนานเลยนะครับผมลืมบอกไปเลยนะครับผมในตอนนี้นะครับผมทางตัวเกมก็ได้เพิ่มในส่วนของโค้ดขึ้นมาใหม่นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ใส่โค้ดตัวนี้ก็สามารถไปใส่กันได้นะครับก็โค้ดจะตามนี้เลยนั่นเองนะครับหลังจากที่ใส่โค้ดเสร็จแล้วก็กดส่งไปได้เลยนั่นเองนะครับพอดีอันนี้นะผมก็ได้ใส่โค้ดไปแล้วนะเดี๋ยวจะให้ดูนะว่าได้อะไรมาบ้างนั่นเองนะครับผมก็ของที่ท่านผู้ชมจะได้เนี่ยนะครับผมก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับก็คือผง legend 100 ชิ้นนะครับผมผง rare 200 ชิ้นแล้วก็ผง common 300 ชิ้นนั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่เคยใส่โค้ดนะครับท่านผู้ชมก็สามารถไปใส่โค้ดกันได้นะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าโค้ดมันจะหมดอายุวันที่เท่าไหร่นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผมเจอกันครับ